สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะ จากอ่าเฮากลับมาพ้อกันอีกเทื่อนึงอ่าดรีมแลนด์ฟาร์มสองพี่น้องนะคะ มาอัปเดตข้าวหอมมะลิดำเบิ่งเด้อพี่น้อง อายุตอนนี้เพิ่นก็จะได้ประมาณสามเดือนหลังจากที่ลงเมล็ดไปนะคะ ที่เฮาอันมาถ่ายให้เบิ่งเนาะตอนที่มันน้อยๆอยู่น้ำท่วมสองสามรอบแล้วพี่น้อง ตอนนี้เบิ่งข้าวเด้อพี่น้องเบิ่งข้าวเด้องามบ่ค่ะงามบ่บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยจักเม็ดพี่น้องเนี่ยนะคะข้าวงามสิท่วมหัวแล้วจะได้ใส่ปุ๋ยบ่พี่น้องเนี่ยน้ำท่วมสะบักสะบอมมาสามรอบนะคะ แต่ตอนนี้ข้าวเพิ่นมาแต่ไสพี่น้องเบิ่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 งนะคะ เบิ่งข้าวนะคะ งามคักบ่ค่ะสิท่วมหัวผู้ไทยแล้วเด้นี่ค่ะอ่ะเด้อสิให้เบิ่งนะคะพื้นที่เนาะอันนี้ท่วม เป็นจั่งใดคะสูงคักบ่ข้าวข้าวงามค่ะปีนี้ เพิ่นมีแต่บอกว่า อันฝนสิแล้งสิแล้งแต่ว่าอยู่นี่บ่ทันได้แล้งจักเทื่ออยู่ตกตลอดนะคะพี่น้องอ่าสิมาเว้าให้ฟังเนาะเรื่องข้อดีของข้าวหอมมะลิดำเพิ่นเป็นข้าวนาปีค่ะพี่น้องข้าวนาปีอ่าคือเราปลูกนาปีนี่ล่ะปลูกตั้งแต่เดือนพฤษภานะคะลงลงลงเมล็ดแต่เดือนพฤษภาที่เราถ่ายพี่น้องเบิ่งเอ่อมันสิถอกพฤศจิกาท้ายๆไทบ้านที่ถามที่บอกว่าโอ๊ยหมอไอ้หว่านข้าวก่อนหมู่ว่าซั่นว่าเพิ่นก็เลยหัวขวัญพี่น้องเฮ็ดนาก่อนหมู่แต่ได้เกี่ยวทีหลังหมู่คือเก่านั่นแหละพะนะไทบ้านหัวขวัญเนาะมันก็ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องคือเป็นข้าวพันธุ์หนักพอสมควรเราปลูกแต่เดือนใดก็ตามเนาะเพิ่นเป็นข้าวไวแสง ถ้าแสงอ่าบ่ทันได้เปลี่ยนฤดูจั่งซี้แหมค่ะบ่ทันน่ะเพิ่นก็บ่เป็นหยังเพิ่นก็งามไปเรื่อยๆสร้างใบไปเรื่อยๆเพิ่นก็สิบ่ทันถอกจักเทื่อจนกว่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วก็หลังจากถอกแล้วก็ใช้เวลาโดนเติบในการที่จะแก่เป็นเมล็ดเพราะว่าเป็นข้าวหอมมะลิดำพันธุ์ดั้งเดิมแหมค่ะบ่แม่นพันธุ์ที่เพิ่นพัฒนามาแล้วเดะเป็นพันธุ์เก่าสมัยโดนแล้วที่เราได้มาเป็นประมาณเกือบสิบปีอะค่ะเจ็ดแปดเจ็ดปีเนาะที่เราเอามาปลูกอยู่ในแปลงเรานี่ตลอดอะค่ะเราบ่ทันได้เปลี่ยนแปลงจักเทื่อก็คือปลูกอยู่แปลงนี้ล่ะเป็นข้าวหอมมะลิดำที่เราปลูกไว้ถ้ากินนะคะปลูกปลอดสารของเรานี่แหละพื้นที่สองไร่เอ่อสองไร่กว่าๆเนาะสองไร่หนึ่งงานเนี่ยแหละค่ะอยู่นี่เราปลูกนะคะ เป็นปกติแล้วปลูกไว้ถ้ากินนะคะเหลือกินเราจั่งขาย เป็นข้าวหอมมะลิดำซึ่งเป็นเม็ดอ่าสีดำสนิทเลยเด้อค่ะ หอมนุ่มนะคะ เวลาเราหุงกินนะคะ อันนี้ก็แล้วเราก็ <coughs> นำนำนำไอ้ เอ่อ ข้าวนี่ไปเฮ็ดแป้ง ผลผลิตของเฮานี่นะคะ เฮ็ดแป้ง มันจะมีกากใยสูงมากเลยค่ะ เปลือกมันนี่จะหนา เวลาเฮาสีออกมาเป็นเม็ดแล้วเนี่ย ข้าวหอมมะลิดำนี่ อ่า เฮา เวลาเฮาซาว ซาวเม็ดข้าวนี่ สิเสียงยาว สิเสียงดังยาวยาวเลยเด้อพี่น้อง คือจั่งแบบมันมีอิหยังเคลือบบักหลายเลยจั่งซี้แหมค่ะ อันนี้คือข้อดีข้าวหอมมะลิดำ เดี๋ยวถ้า อ่า ตอนนี้พอดีเมล็ดมันเนี่ยเฮากินหมดแล้วเนาะ เฮาต้องขายหมดแล้ว เลยเฮาก็เลยเหลือแต่กินนิดหน่อยเนาะ เฮาบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าหลังจากมันอันนั้นแล้วเป็นจั่งใดเนาะ สีออกมานะคะ แต่ตอนนี้ให้มาเบิ่งแปลงเนาะ ข้าวที่เฮาลงนี่เฮาปลูกอีหลีบ่แม่นเฮาซื้อมาจากหม้องอื่นจั่งซี้แหมค่ะ เอ่อ ข้าวหอมมะลิดำประโยชน์หลายค่ะ กินแล้วเนี่ย โอ้ย เอ่อ มีปัญหา ผู้ใดมีปัญหาเรื่องเบาหวาน ผู้ใดมีปัญหาเรื่อง อ่า ขับถ่ายบ่ดีจั่งซี้ หลังจากกินข้าวเฮาแล้วนี่ ตื่นเช้าขึ้นมานี่เข้าห้องน้ำเลยค่ะพี่น้อง ขับถ่ายดีมากนะคะ เอ่อ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ เฮากินตลอดนะ อยู่นี่จะกินแต่ข้าวกล้องนะคะ อยู่ อยู่นาเฮานะคะ เดี๋ยวถ้า อ่า เฮาสิมาอัปเดตเรื่อยๆให้เบิ่งเด้อว่าเป็นจั่งใด แต่ว่ามื้อปีนี้งามคัก งามกว่าทุกปีเลยค่ะ เพราะว่าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ โอเคค่ะ มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนเด้อ